ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MISSMINT Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MISSMINT Channel อีกแล้วนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมากินดอก พิซซ่าให้ดูนะคะ เอ๊ะหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าไฟอะไรนะคะทุกคนเป็นไฟ LED นะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ลงคลิปรีวิวไว้ที่คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ไป สั่งซื้อพิซซ่านะคะ เป็นร้านของพี่สาวของเราเองนะคะแต่เราจะขึ้นชื่อร้านไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็หน้าตามีหลายหน้าหลายตามากเลยนะคะ ทุกคน ก็มีหลากหลายหน้าตานะคะ ที่เราสั่งมาก็ฮาวาเอียนแล้วก็เป็น ชีสนะคะ สั่งมา เป็นชีสเบคอนแล้วก็ฮาวาเอียนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าข้างในมันน่ากินขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ เราจะแกะให้ทุกคนดูเลยนะคะ ภายในถุงพี่เขาก็จะให้ซอสมานะคะ ตัวนี้ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ พริกนะคะสองซองแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นฮาวาเอียนนะคะ มีซอสมาให้เหมือนเดิม พริกแล้วก็มะเขือเทศอย่างละซอง ถ้าใครจะชอบซอสหรือว่าพริกอะไรก็สามารถแบบว่าไปซื้อซอสเพิ่มเองนะคะ นี้นะคะทุกคนเราจะเปิดให้ดู น่ากินมากเลยทุกคน น่าจะเป็นไส้เบคอนชีส เราไปดูกล่องต่อไปอุ้ย เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปเลยนะคะ นี่จ้า ทุกคนน่ากินมาก ดู ความไส้เอ่ย ความปูอัดนะ แบบมีไข่มีปูอัดนะคะ ตัวนี้เน้นๆนะ เวอร์มาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม สั่งมาทั้งหมด2ถาดนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปจัดใส่จานก่อนนะ เดี๋ยวกลับเอาละค่ะแล้วก็ได้ที่วางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาวางใส่ถาดให้ยังกินอย่างนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนน่ากินมาก นี่ก็เป็นซอสนะคะทุกคน นี่ให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะทุกคน ดูความชีส ความเบคอนนะ แล้วก็ปูอัดยั่วๆ เดี๋ยวเอามาใส่ซอสนะคะ ทำอย่างนี้ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบซอสหรือว่าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน แป้งแบบเหนียวมาก ดู อุ้ยมันหลุดอ่ะทุกคน ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ นี่ทุกคนได้แล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เป็นเนื้อเบคอนนะทุกคนดูใกล้ๆดูความเบคอน ขออนุญาตนะคะ อร่อยมากทุกคน แป้งไม่กรอบเกินไปนะคะ นุ่มพอดี ส่วนตัวเบคอนนะคะ ก็ตามแบบว่าอาจจะแบบว่าสินค้าอาจจะไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงบ้านก็อยู่ไกลประมาณนึงนะ ทุกคนก็ อร่อย มาคำที่สอง กลิ่นเบคอนแบบขึ้นสมองมาก เราแป้งเขาให้ดู ไม่ไหม้นะจ๊ะ บอกเลย น่ากินมาก เป็นแบบว่าหอมแป้งแล้วก็เป็นซอสของพิซซ่าของร้านของเขา เซเว่นต้องเข้าแล้วไหม บิ๊กกราฟนะ เรามาชิมตัวนี้กันนะคะ มันจะติดไปเพราะว่า มันแบบว่าสั่งมาเพราะมันเย็นนะทุกคนถ้าร้อนก็จะน่ากินมากกว่านี้ ติดความเหนียวความอันนี้โอ้ย นี่เป็นไข่ รสชาติไข่แบบเวอร์ ดู ปูอัดจ้าทุกคน ให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ อร่อย ก็ ถ้าใครแบบว่า กลัวไม่อิ่มไม่ต้องกลัวนะคะเพราะได้เยอะมากเลย อยากจะบอกว่า ราคากันเองมาก อยากจะบอกว่าได้เยอะมากทุกคน คือ2ชิ้นก็แบบจุก ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อคนก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจแล้วก็ชื่อเฟซพี่เขาที่ไว้ให้นะคะถ้าตรงนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ยังไม่ไป <laughs> ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ